สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับบทความจากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลและคดีน้องชมพู่ดังนี้ครับ ละครฉากสุดท้ายเปิดโฉมหน้าพระเอก ข่าวยืนยันว่าสื่อหลักและตำรวจลงพื้นที่กกอกในวันที่ 28 เมษายนเพื่อไปปิดละครกกอกเพราะคนดูเริ่มเบื่อแล้วเนื่องจากผู้กำกับการแสดงหมาตาถูกด่าว่าไร้ฝีมือหาฉากจบไม่ลง การลงพื้นที่ครั้งนี้มีสายข่าวแจ้งว่าโอกาสแขวนคดี 20% โอกาสจับแพะไม่มีแล้วเพราะแพะลุงรอดมาคราวนั้นผู้กำกับการแสดงก็เสียหน้าเนื่องจากมีฉากหลุดลุงลงจากเขาวงเล็บถึงบ้านโดยประมาณ 9:20 น.แต่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีการประกาศผ่านโซเชียลว่าน้องหายเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาดังนั้นหลักฐานชิ้นนี้จึงเป็นการยืนยันว่าขณะเวลาน้องหายลุงอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งแถมมีแม่ของน้องอยู่ด้วยจึงทำให้หมาตาไม่กล้าลุยลุงวงเล็บผิดแผน ต้องยอมเสียหน้าถอยไปตั้งหลักเสียใหม่ มาคราวนี้หมาตาตัดสินใจว่าเพื่อรักษาชื่อเสียงขององค์กรและนายใหญ่ นายใหญ่จึงตัดสินใจปิดเกมส่วนใครจะชมใครจะด่าก็แล้วแต่เขาแต่ถ้าใครด่าหมาตาเพลินก็อาจจะโดนดำเนินคดีฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานได้ เมื่อลุงหลุดพ้นวงโคจรไปแล้วใครล่ะจะเป็นพระเอกตัวจริงพระเอกคนนี้ไม่ชอบเปิดเผยตัวชอบอยู่เงียบๆแบบเสือซุ่ม ไม่ต้องเขียนยาวกว่านี้ก็ร้องอ๋อกันทุกคน เมื่อพระเอกถูกจับลิ้วล้อบริวารคนใกล้ตัวญาติสนิทมิตรสหายก็อาจจะพลอยโดนหางเลขไปด้วย เรียกว่าทำให้บ้านบางหลังเหลือแต่เด็กและคนแก่ส่วนคนวัยกลางคนมีธุระสำคัญต้องไปทำทั้งที่ไม่อยากไป ส่วนของแถมจะเป็นมาตราอะไร ไว้เฉลยโอกาสหน้าเพราะแต่ละคนมีบทบาทไม่เหมือนกันหนักเบาแล้วแต่การกระทำหรือเรียกว่ากรรมใครกรรมมัน จริงๆทนายไม่อยากเขียนเรื่องนี้เพราะใจลึกๆต้องการให้ละครนั้นจบแบบ Happy Ending อ่านว่า Happy Ending แปลว่าการจบลงอย่างมีความสุขแต่เมื่อทนายไม่ได้เป็นผู้กำกับ เป็นเพียงผู้ชมจึงไม่สามารถทำอย่างที่คิดได้แต่ถ้าทั้งหมด ไม่เป็นอย่างที่ควรเป็นหรืออย่างที่ทนายเขียน บูมเมอแรงตีกลับมาที่ลุงอีก อันนี้ หลายคนโทรมา confirm กับทนายแล้วแฉมันเลยพวกเราจะสู้เพื่อความเป็นธรรม ต่อท้ายหน่อย หลายคนเรียกร้องให้ทนายทำ YouTube จริงๆทนายมีแล้วเคยลงข่าวลุงตั้งแต่ประมาณ 11 กรกฎาคม 63 ปีที่แล้ว แต่ทนายไม่ยอมให้มีการดันให้ติดตลาด ให้มีสมาชิกเป็นหมื่นเป็นแสนทั้งที่น่าจะทำได้เพราะต้องการรักษาความเป็นกลาง ไม่มีผลประโยชน์มาแอบแฝงเมื่อหลายคนเห็นทนายไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง จึงไว้ใจให้ข้อมูลเลยมากองสุมอยู่ที่ทนายให้ปวดหัวเล่นครับทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล 28 เมษายน 2564 ป่าตอง จากบทความของคุณโซดาน้ำที่มีชื่อบทความว่าคุณจะรายงานข่าวหรือจะฆ่าเขาทั้งเป็นซึ่งข้อความนี้จะเป็นตอนที่2นะครับมีข้อความดังนี้ ที่ผมได้เกริ่นหัวเรื่องมาทั้งหมดนี้ ก็แค่อยากจะพูดเพื่อเตือนสติเขาคนนั้นสักนิดหนึ่งว่า คุณจะทำอย่างไร กับลูกน้องของคุณก็ทำไปเถอะแต่อย่าเอานิสัยเช่นนี้ มาใช้กับบุคคลใดๆก็ตามที่อยู่ในข่าวการพูดกระแนะกระแหนจิกกัดบุคคลที่ตกเป็นข่าวอย่างสนุกปากเช่นนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ ผู้รายงานข่าวทุกคนควรจะหลีกเลี่ยงอย่างที่สุด เพราะอย่าลืมว่า หน้าที่หลักๆของพวกคุณก็คือการส่งมอบข่าวสาร ที่เที่ยงตรงและเป็นกลางให้กับผู้ชม ไม่ใช่ถือวิสาสะเป็นผู้ที่ ชี้ถูกชี้ผิดไปตามจริตของตนเอง มันใช่แล้วหรือ ที่คุณจะนำพฤติกรรมดังกล่าวมาใช้กับวิชาชีพนี้ซึ่ง กล่าวกันว่าเป็นวิชาชีพที่สามารถฆ่าคนได้ตายทั้งเป็นได้โดยง่ายๆด้วยการโหมกระหน่ำบิดเบือนความจริงแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงก็ส่งผลให้ ผู้ที่เป็นเป้าหมายต้องตกเป็นจำเลยของสังคมไปเสียแล้ว คุณเคยนึกย้อนถามกลับตัวเองสักนิดหรือไม่ว่า หากตัวคุณเองต้องถูกกระทำเฉกเช่นเดียวกันกับบุคคลเหล่านั้นบ้าง คุณจะดำเนินชีวิตในฐานะที่ตกเป็นจำเลยของสังคมได้อย่างไร ในเมื่อผู้คนจำนวนไม่น้อยได้กลายเป็นเหยื่อ น้ำลายของคุณไปเสียแล้ว อันที่จริงการชอบหรือไม่ชอบบุคคลที่ปรากฏอยู่ในข่าว ก็ย่อมถือเป็นปกตินิสัยของปุถุชนโดยทั่วไปซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกส่วนตัวปะปนอยู่บ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อใดที่คุณก้าวเดินเข้ามานั่งรายงานข่าวอยู่หน้ากล้องก็ต้องถือว่า เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ ที่จะต้องนำเสนอข้อมูลของเรื่องราวนั้นๆอย่างเที่ยงตรงและเป็นกลางให้มากที่สุด ถ้าคุณคิดว่าการรายงานข่าวด้วยความเป็นกลาง คือสิ่งที่ยากเย็น ก็ขอแนะนำให้เบนเข็มไปประกอบอาชีพอะไรก็ได้ ที่จะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมโดยรวมจะดีกว่าไหม ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นกับบทความนี้นะครับ คนแรกบอกว่าจริงด้วยเขาเห็นชีวิตของคนคนหนึ่งไม่มีค่าอะไร คนที่อยู่ข้างหลังของคนที่พวกคุณน่ะทำให้เขาเป็นคนดี พอไม่ได้ดั่งใจก็ให้เขาเป็นตัวร้าย คุณไม่สงสารลูกของเขาหรือ พวกคุณได้ข่าวได้เงินและชีวิตของคนคนนั้นและครอบครัวของเขาล่ะ พวกคุณ รู้จักสิทธิมนุษยชนไหม เขาไม่มีเงินมาฟ้องร้องพวกคุณหรอกนะ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ ทีแรกน่ะสะใจต่อไปน่ะเสียใจ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้แค่ได้ยินเสียงนิดเดียวก็รีบหนีแล้วล่ะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เขาปาก สุจุดๆมานานแล้วนะ ไม่มีใครฟ้องเลย ได้ใจจิกกัดแบบสนุกปาก ถัดมานะครับบอกว่า ไม่อยากได้ยินเสียงเลย บิดเบือนมาก บทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีบทความที่ชื่อว่า คุณจะรายงานข่าว หรือจะฆ่าเขาทั้งเป็น มีข้อความดังนี้ครับ ถ้าผมเป็นผู้บริหารของช่องข่าวสักช่องหนึ่ง ผมจะกำชับบุคลากรทุกภาคส่วน ในความดูแลของผมให้นำเสนอข่าวสารด้วยข้อมูลที่ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด โดยจะต้องไม่เอนเอียงไปตามสภาวะแวดล้อมเพื่อการหวังผลทุกรูปแบบ และทุกฝ่ายจะต้องรับผิดชอบต่อความถูกต้องเที่ยงตรงของข้อมูล ให้สมกับที่เป็นตัวกลางในการส่งต่อข่าวสารไปยังผู้ชม ถ้าผมไม่สามารถทำเรื่องที่ถือว่าสำคัญที่สุดต่อวิชาชีพในส่วนนี้ได้ ผมก็คงไม่กล้าแบกหน้าทำมาหากินอยู่บนเส้นทางสายนี้อีกต่อไป บางคนเป็นถึงกองบรรณาธิการระดับสูงของทางสถานี แต่กลับมานั่งทำเสียงสูงๆ อ่านหนังสือผิดๆ ถูกๆ ให้ผู้ชมทางบ้าน นึกตำหนิในใจ แถมพออ่านผิดก็ไม่คิดจะขอโทษหรือแก้ไขคำผิดนั้นให้ถูกต้อง เช่นคำง่ายๆ อย่างคำว่า นางสวิง สวิง พิธีกรข่าวผู้นี้กลับอ่านออกเสียงคำว่า นางสวิง วงเล็บ สวิง ซึ่งอันที่จริงเขาน่าจะนึกฉุกคิดได้ด้วยตัวเอง ไม่ยากเลยว่าจะมีใครในประเทศที่ตั้งชื่อลูกหลานได้อย่างพิลึกพิลั่นเช่นนั้นได้ แม้อาจจะมองดูว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อย หอยจุ๊บเสียเหลือเกิน แต่สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรวัดได้อย่างดีในเรื่องของการเตรียมพร้อม มิหนำซ้ำยังจ้องขโมยซีนของผู้ที่นั่งทำหน้าที่คู่กับเขาอีกต่างหาก โดยการเหมารายงานข่าวเกือบทั้งหมดแบบข้ามาคนเดียว ปล่อยให้คู่บัดดี้ของเขาต้องนั่งหน้าเด๋อนิ่งเงียบเป็นเป่าสาก สักพักใหญ่ๆ จึงจะมีคำว่า ค่ะ หรือครับ หลุดออกมาจากปากของพวกเขาเหล่านั้น และบุคคลผู้นี้มักจะยิงคำถามกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆแบบ เล่นทีเผลอ จนผู้ที่ถูกตั้งคำถาม ออกอาการเลิกลักจนแทบไม่เป็น ถ้าจะว่ากันไปตามความรู้สึกของผู้ที่นั่งดูข่าวอยู่หน้าจอทีวีอย่างผม มันก็มองดูคล้ายๆกับการที่เจ้านายกำลังไล่เบี้ยเพื่อประจานลูกน้องของตนเอง ให้ได้รับความอับอายต่อหน้าต่อตาผู้ชมทั่วประเทศ